สวัสดีค่ะ อาจารย์บุษราสิริธนะ จากภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สื่อการสอนเรื่องการเกิดหยดฝน จากสื่อการสอนนี้นักเรียนจะได้เรียนรู้ว่าไอ้น้ำในบรรยากาศที่อยู่รอบๆตัวเรานั้น มีการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวไปเป็นของแข็ง จนกระทั่งตกลงมาเป็นหยาดน้ำฟ้า โดยอาศัยแรงต่างๆ ซึ่งหยาดน้ำฟ้าที่เรารู้จักกันดีก็คือฝนหรือลูกเห็บ นอกจากนี้หยาดน้ำฟ้ายังมีชื่อเรียกแตกต่างกัน ซึ่งจะมาจากสาเหตุใด ขอให้นักเรียนไปติดตามจากสื่อการสอนนี้กันเลยค่ะ
จากสื่อการสอนเรื่องการเกิดเมฆจะเห็นได้ว่าภายในเมฆฝนฟ้าคะนองประกอบด้วยหยดน้ำขนาดเล็กจำนวนมากที่มีอุณหภูมิแตกต่างกันขึ้นอยู่กับระดับความสูงและหรือเกล็ดหรือผลึกน้ำแข็งนอกเหนือไปจากไอน้ำที่อยู่ในบรรยากาศ ทั้งนี้อาจแบ่งชนิดของเมฆออกเป็นสองประเภทใหญ่คือเมฆอุ่น และเมฆเย็น โดยเมฆทั้งสองแตกต่างกันตรงส่วนประกอบของเมฆว่ามีเพียงหยดน้ำหรือหยดเมฆเท่านั้น หรือมีทั้งผลึกน้ำแข็งและหยดน้ำหรือหยดเมฆ โดยทั่วไปเรามักใช้อุณหภูมิภายในเมฆว่าต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำหรือไม่ในการแยกประเภทของเมฆ เมฆอุ่นนั้นภายในเมฆมีอุณหภูมิสูงกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำ ทำให้ภายในเมฆมีเพียงหยดน้ำเล็กๆในสภาวะของเหลว เมฆอุ่นจะเกิดเฉพาะในเขตร้อน ส่วนมากจะก่อตัวเรียงรายเป็นก้อนเดี่ยวๆ อยู่เหนือพื้นน้ำในมหาสมุทรที่มีลมค้าพัดปกคลุมอยู่ ความสูงของเมฆชนิดนี้สูงนับจากฐานเมฆขึ้นไปถึงยอดเมฆประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตร เมฆชนิดนี้สามารถให้ฝนได้ ซึ่งจะตกในรูปของฝนสู้และตกไม่นาน ส่วนเมฆเย็นนั้นภายในเมฆที่ระดับสูงขึ้นไป อุณหภูมิลดต่ำลงกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำ ระดับที่อุณหภูมิในเมฆเท่ากับจุดเยือกแข็งนั้น เรียกเส้นเยือกแข็ง เหนือระดับนี้ขึ้นไป โอกาสที่เกิดเกล็ดหรือผลึกน้ำแข็งเกิดขึ้นได้ ในขณะเดียวกัน หยดน้ำที่อยู่ระดับเหนือเส้นเยือกแข็ง ยังสามารถคงสภาวะเป็นของเหลวได้ในบรรยากาศ ทั้งๆที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง เราเรียกหยดน้ำในสภาวะที่อุณหภูมิของอากาศต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนี้ว่า หยดน้ำเย็นยิ่งยวด จะเห็นได้ว่าเหนือเส้นเยือกแข็งนั้น น้ำในเมฆสามารถอยู่ในสถานะของเหลว คือหยดน้ำเย็นยิ่งยวด และสถานะของแข็ง คือเกล็ดหรือผลึกน้ำแข็งแต่อย่างไรก็ดีที่ระดับสูงขึ้นไป ที่ระดับความสูงที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ลบสี่สิบ องศาเซลเซียส จะมีเพียงน้ำในสภาวะของแข็ง คือเกล็ดหรือผลึกน้ำแข็ง เมฆชนิดนี้พบได้ทั่วไป ทั้งในเขตร้อน เขตอบอุ่นหรือเขตหนาว เราอาจจะพบเมฆชนิดนี้ก่อตัวขึ้นเดี่ยวๆ หรือจะอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ อยู่เหนือพื้นดินหรือพื้นน้ำก็ได้ ยอดของเมฆเหล่านี้จะสูงจากพื้นโลกตั้งแต่ แปดถึงสิบเอ็ด กิโลเมตร ได้แก่ เมฆคิวมูลัสคอนเจสตัส แต่ถ้าเป็นเมฆพายุฝนฟ้าคะนองแล้ว จะสูงได้ตั้งแต่ สิบสองถึงสิบห้า กิโลเมตร ได้แก่เมฆคิวมูโลนิมบัส เราจะเห็นความแตกต่างในขนาดของหยดเมฆและหยดน้ำฝนเป็นอย่างดี ดังนั้นการเกิดหยดน้ำฝนจำเป็นต้องมีกลไกในธรรมชาติที่ช่วยให้หยดเมฆที่มีขนาดเล็กมาก เติบโตเป็นหยดน้ำฝนที่มีขนาดใหญ่หลายเท่าได้ นอกเหนือไปจากการควบแน่นของไอน้ำในบรรยากาศในเมฆอุ่นนั้น หยดน้ำในเมฆหรือหยดเมฆอาจจะเกิดจากการรวมตัวของหยดน้ำ เมื่อหยดน้ำปะทะหรือชนกันในขณะที่เมฆเย็นนั้น มีกลไกที่ทำให้ผลึกน้ำแข็งมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว จากโมเลกุลของหยดน้ำที่เย็นยิ่งยวด โดยอาจอธิบายหลักการสำคัญของทั้งสองกลไกได้ดังต่อไปนี้ กระบวนการชนและเกาะติดของหยดเมฆในเมฆอุ่นนั้นเกิดขึ้นต่อเมื่อหยดเมฆในเมฆนั้นมีขนาดต่างๆกัน ทั้งขนาดใหญ่ขนาดเล็ก ทั้งนี้หยดเมฆขนาดใหญ่จะมีอัตราเร็วในการร่วงหล่นมากกว่าหยดเมฆขนาดเล็กกว่า เมื่อหยดเมฆขนาดใหญ่ตกลงมาจะปะทะกับหยดเมฆที่มีขนาดเล็กกว่ากันมาก และรวมตัวเข้าด้วยกัน โดยเฉพาะหยดเมฆที่มีขนาดเล็กกว่าจะถูกดูดในกระแสอากาศตามหลังหยดเมฆขนาดใหญ่และรวมตัวเข้าด้วยกันหากหยดเมฆมีขนาดใกล้เคียงกันจะหลบหลีกจากกันไม่เกิดการรวมตัว หยดน้ำฝนที่เกิดจากกลไกนี้มักมีขนาดไม่ใหญ่มาก ซึ่งต้องใช้หยดน้ำในเมฆหรือหยดเมฆจำนวนนับหลายล้านหยดที่จะทำให้หยดเมฆมีขนาดโตเท่ากับหยดน้ำฝนได้ ทำให้เป็นกลไกที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการเกิดฝนในปริมาณมากนัก ยกเว้นในเขตร้อนบางครั้งที่เส้นเยือกแข็งอยู่ที่ระดับสูงมาก และยอดเมฆอยู่ค่อนข้างสูง ทำให้เมฆมีความหนามาก ระยะทางที่กลไกนี้เกิดขึ้นเป็นระยะทางที่นานขึ้นหยดเมฆสามารถชนหรือปะทะกันและเกาะติดได้ เกิดเป็นฝนที่มีปริมาณพอสมควร ส่วนกลไกอีกกลไกหนึ่งที่มีประสิทธิภาพในการเกิดฝนในปริมาณมากๆ และหยดน้ำฝนที่มีขนาดใหญ่มักเกิดโดยกลไกนี้ เป็นกลไกที่เกิดในเมฆเย็นซึ่งมีระดับเยือกแข็ง ทำให้ที่ระดับสูงกว่าระดับเยือกแข็งนั้น ในเมฆที่มีทั้งผลึกน้ำแข็งและหยดน้ำที่อยู่ในสภาวะเย็นยิ่งยวด ในสภาวะดังกล่าว โมเลกุลน้ำจากหยดน้ำจะมาเกาะตัวอยู่กับผลึกน้ำแข็ง ทำให้ผลึกน้ำแข็งมีขนาดใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็วในขณะที่หยดน้ำใหญ่จะมีขนาดเล็กลง ทั้งนี้เนื่องจากความแตกต่างของค่าความดันไอของหยดน้ำที่มีมากกว่าค่าความดันไอของผลึกน้ำแข็ง เมื่อผลึกน้ำแข็งมีขนาดใหญ่และหนักจนอากาศไม่สามารถพยุงไว้ได้ จะหล่นตกลงผ่านชั้นบรรยากาศและละลายเป็นหยดน้ำฝนหรือหิมะก็ได้ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแวดล้อม คือถ้าอุณหภูมิเหนือพื้นดินต่ำกว่าศูนย์องศาเซลเซียสฝนจะตกในรูปของผลึกน้ำแข็ง หรือที่เรียกว่าหิมะ ซึ่งจะพบเฉพาะในเขตหนาว ส่วนในเขตร้อนนั้น ฝนจะตกในรูปของเหลวที่เรียกว่าฝน จะเห็นได้ว่าในเมฆคิวมูโลนิมบัส หรือเมฆฝนฟ้าคะนอง จะมีหยดน้ำฝนที่มีขนาดใหญ่ และให้น้ำฝนในปริมาณมาก ซึ่งเกิดจากกลไกนี้ เราเคยสังเกตกันหรือไม่ว่าหยาดน้ำฟ้าหรือในบ้านเรามักจะเห็นในลักษณะของฝนนั้นมีขนาดของเม็ดน้ำฝนที่ตกลงมาแตกต่างกัน ในฤดูฝนเรามักจะเห็นหยดน้ำฝนมีขนาดใหญ่โดยเฉพาะในช่วงแรกของฝนที่เริ่มตกแต่เมื่อเวลาผ่านไปความรุนแรงของฝนลดลงขนาดของเม็ดฝนก็ลดลงไปด้วย หากแต่ในช่วงฤดูหนาวอาจมีฝนตกลงมาได้บ้างเป็นฝนโปรยปลายลงมาบางๆซึ่งหากสังเกตดีๆจะเห็นว่าเม็ดฝนมีขนาดเล็กส่วนใหญ่มักจะเกิดช่วงก่อนที่อากาศเย็นเข้าปกคลุมพื้นที่ เราลองมาพิจารณาว่าเหตุใดจึงมีความแตกต่างของขนาดเม็ดฝน ในแต่ละวันหากมีความชื้นในอากาศเพียงพอจนทำให้สามารถควบแน่นเป็นหยดน้ำได้ ซึ่งในระดับความสูงนี้เราเรียกว่าระดับของการควบแน่นนั่นเอง ในขบวนการของการเกิดเมฆนั้นอาศัยแรงสำคัญที่เรารู้จักคือแรงลอยตัว ซึ่งแรงลอยตัวนี้เองที่ทำให้หยดน้ำสามารถลอยอยู่ภายในก้อนเมฆได้ ในเมฆฝนหรือเมฆฝนฟ้าคะนองนั้น อากาศเคลื่อนที่อยู่ภายในก้อนเมฆหรืออีกนัยหนึ่ง สามารถกล่าวได้ว่าภายในก้อนเมฆจะมีลมแปรปรวน โดยเฉพาะช่วงแรกที่มีลม ซึ่งส่วนหนึ่งเนื่องจากการพาความร้อน ที่เคลื่อนจากฐานเมฆสูงขึ้นไปตอนบน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้หยดน้ำขนาดต่างๆ ที่เริ่มควบแน่นจากบริเวณฐานเมฆนั้น สามารถเคลื่อนที่ขึ้นไปในระดับสูงได้ การเคลื่อนตัวของหยดน้ำภายในก้อนเมฆด้วยขนาดแตกต่างกัน ทำให้มีโอกาสชนกันและเปลี่ยนแปลงขนาด โดยขณะที่เกิดการชนกัน หยดน้ำอาจรวมกัน ทำให้มีขนาดใหญ่ขึ้น หรือแตกออกทำให้หยดน้ำมีขนาดเล็กลง ในกรณีที่ส่วนบนของเมฆอยู่สูงเกินกว่าระดับเยือกแข็งแล้ว โดยเฉพาะในเมฆฝนฟ้าคะนองนั้น ก็จะมีกระบวนการผลึกน้ำแข็งหรือหิมะเข้ามาเกี่ยวข้อง ไอน้ำอาจตกผลึกโดยตรงเป็นผลึกน้ำแข็ง แล้วหยดน้ำหรือหยดเมฆที่สามารถอยู่ในสภาวะเย็นยิ่งยวดอาจมาเกาะตัวเป็นผลึกน้ำแข็งที่มีขนาดใหญ่ขึ้น หากขนาดของหยดน้ำหรือผลึกน้ำแข็งมีขนาดใหญ่มาก จนกระทั่งแรงลอยตัวไม่สามารถพยุงให้หยดน้ำหรือผลึกน้ำแข็งลอยอยู่ได้อีกต่อไป ก็จะตกลงมาเป็นน้ำฝนแต่ถ้าอากาศแวดล้อมมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ก็จะกลายเป็นเกล็ดหิมะได้ ทั้งนี้ต้องคำนึงว่าขณะที่หยดน้ำฝนหรือเกล็ดหิมะตกลงมาผ่านชั้นบรรยากาศอาจจะระเหยทำให้มีขนาดเล็กกว่าเดิมได้ การเรียกหยาดน้ำฟ้าเป็นชื่อต่างๆนั้น เราพิจารณาจากขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของหยาดน้ำฟ้า เช่น หยดน้ำในก้อนเมฆ หรือที่เราเรียกว่าหยดเมฆ cloud droplet จะมีขนาดอยู่ระหว่าง หนึ่งถึงหนึ่งร้อย ไมครอน หากหยดน้ำเหล่านี้โตขึ้น จนกระทั่งตกออกมาจากเมฆ และมีขนาดระหว่าง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน ไมครอน จะเรียกว่าฝนหากเม็ดน้ำฝนนั้นมีขนาดใหญ่กว่า หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย ไมครอน เราจะเรียกว่า ดิสเซล หรือมีขนาดใหญ่และเป็นของแข็ง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ห้า เซนติเมตร เป็นชนิดของหยาดน้ำฟ้าที่เรารู้จักกันดีว่าลูกเห็บนั่นเอง
จากการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของน้ำในสถานะต่างๆในบรรยากาศและการเปลี่ยนแปลงขนาดของหยดฝนในขณะที่อุณหภูมิในบรรยากาศมีการเปลี่ยนแปลงไปนั้นนักเรียนลองสังเกตดูนะคะว่าในฤดูกาลต่างๆนั้นขนาดของหยดฝนและการตกมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจสภาพอากาศได้ดียิ่งขึ้นค่ะ